โอเค เปิดคลิปด้วยการบีบแตรเลยค่ะสำหรับคันนี้ HONDA XADV นะ คันนี้จริงๆ ลูกค้าติดตั้งไฟสปอตไลท์ตัวร้อยวัตต์จากทางร้านไปแล้ว วันนี้มาเพิ่มเติมเสริมเข้าไปกับชุดไฟสปอตไลท์ตัว ห้าสิบ วัตต์พร้อมกับชุดสวิตช์รีโมทนะ สวิตช์รีโมทเนี่ยมันจะใช้งานได้ต่อหนึ่งคู่เท่านั้นนะ อ่า สวิตช์รีโมทนะ นี่นะคะ มันข้อพิเศษก็คือ หนึ่ง เวลาเปิด เวลาบีบแตรไฟสปอตไลท์ติดด้วย อ่า อ่า แล้วก็มันสามารถกระพริบขอทางแบบนี้ได้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเวลาที่ลูกค้านะคะ เดินทางไกลไปตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะ เป็นประมาณนี้ได้เลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอปิดปิดไฟมาก่อนนะขอบีบแต่ให้ดูนะนี่เลย
อ่ะ ชัดเจน
นี่เลยนี่เลยนะ
เห็นชัดเจน สเต็ปไฟจะเหมือนกันทั้งคู่บนคู่ล่างเลย
โอเค
แต่แค่เปลี่ยนเป็นสวิตช์รีโมทเท่านั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องสวิตช์รีโมทให้ฟัง สวิตช์รีโมทเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ เรากดค้างคือปิดนะคะ นะคะ อันนี้ปิด อ่ะ โอเค ทีหนึ่งคือสีขาวนะคะ เปิดสีขาว park ไฟได้ปกติแต่ถ้าติดแต่ถ้าติดสี่ดวงเนี่ยมันจะ
สี่ดวงเลย
park ไฟติดพร้อมกันเลยสี่ดวงนะ
อ่า
อีกทีหนึ่งคือสีเหลืองนะคะ กด park ไฟได้ปกติ แต่ที่สำคัญของสวิตช์รีโมทก็คือเวลาคุณพี่ สมมุติคุณพี่อยากจะให้ลำแสงสีขาวกระพริบ
ไม่ได้
เอาไม่ได้
ไม่ใช่เหลืองเหลืองกระพริบวงจรนี้ใช่คนละบริษัทกัน
อ๋อเป็นเหลืองกระพริบ เป็นเหลืองกระพริบอ่ะนี่เรากดที่สายสายแฟลตนี้ นี่จะกระพริบแบบนี้ เลือกได้ค่ะ
อีกทีนึงก็จะเป็นปึ๊บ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 โหสวยอ่ะ
อ่ะเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหนนะคะ กดค้างคือปิด ปิดปุ๊บ อ่ะ ข้างบนเหลืองข้างบนขาว ข้างล่างเหลือง ได้เลย เวลาเดินทางลำแสงนี้นะ แล้วก็เวลาบีบแตร อ่ะ ปิดไฟให้หมดก่อน
อ่าให้เห็นภาพ
ให้เห็นภาพ
แต่บีบแต่
สุดพลังเทอร์โบโต้บัมไปได้เลย
โอ้โหรู้เรื่องรู้เรื่อง
เหนือใต้ออกตกจะไปไหนไปได้เลย
อ่า
มีไฟแล้ว เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ร้านขวัญมอเตอร์ซาวมีให้บริการสามารถติดตั้งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยการรับประกันหลังการขาย เราเน้นย้ำแล้วเรานะคะ คือเรามั่นใจเรื่องการบริการของเรามากหลังการขายนะ เราจะเห็นลูกค้า เวลาที่ลูกค้าเก่ามีปัญหาเราจะนัด service ทันทีนะคะ ลูกค้าเก่ามีปัญหาเราจะนัด service ทันทีเพราะว่าเราเข้าใจว่าลูกค้าชินตากับการใช้ไฟไปแล้วนะคะ การรับประกันหลังการขายตัวหลอดมีปัญหาภายในหนึ่งปี แล้วหนึ่งโอเคได้ละ อ่า
ดูแสงนอกดูแสงนอก
อ่านี่นะคะ ตัวหลอดมีปัญหาภายในหนึ่งปี เปลี่ยนฟรีทันทีนับจากวันที่ติดตั้งไปนะ สวิตช์วงจรดูแลให้ตลอดการใช้งาน แต่ส่วนสวิตช์รีโมทเนี่ย พี่ขวัญรับประกัน หก เดือนนะคะ เป็นประมาณนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์สักครู่หนึ่งขอให้มั่นใจในแบรนด์นี้แบรนด์เราเองเราเดินเราดำเนินมาเดินกันมา ห้าหก ปีแล้วค่ะ เค ดับเบิลยู เอ เอ็น ค่ะ แบรนด์นี้เลย โอเค สวัสดีค่ะ